สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เขาเริ่มทนต่อการเคลื่อนไหวไม่กี่อย่างจากพ่อของเขาในตอนแรก จนกระทั่งเขาสามารถต่อสู้กับพ่อของเขาได้เป็นระยะเวลานานขึ้น ตราบใดที่พ่อของเขาไม่ปลดปล่อยพายุไร้ขอบเขต เขาจะสามารถต้านทานพ่อของเขาได้เป็นเวลานานลำแสงของหอกที่ฉายออกมาจากทักษะพันดัชนี ถูกปลดปล่อยออกมาจากหอกมังกรทองในมือของถังซาน มันปะทะเข้ากับส่วนโค้งที่ปล่อยออกมาจากตีศูนย์ของเทพสมุทร ทักษะพันดัชนีถูกกระตุ้น และรัศมีของหอกก็มาถึงต่อหน้าที่ถังเหรินในทันที มังกรร้ายอยู่ตรงหน้าเขา พร้อมกับรัศมีที่ดุร้าย มันกำลังจะกลืนกินถังเหรินทันที หัวใจของถังเหรินเต้นแรง และดังคล้ายกับเสียงกลอง แก่นแท้ของเลือดของเขาพุ่งกระโชดและเปลี่ยนเป็นลมปราณมังกร ซึ่งพุ่งออกมาอย่างกระทันหัน เขาอาศัยแรงขับเคลื่อน เพื่อดันร่างกายของเขาไปข้างหลัง ในเวลาเดียวกันที่ศูนย์ของเทพสมุทรในมือของเขา สั่นอย่างรุนแรงคล้ายกับก้อนเมฆที่บานบนท้องฟ้า จนทำให้ทุกสิ่งรอบข้างบิดเบี้ยว มันคือทักษะเมคาพันปี ถังซานปัดหอกมังกรทองในมือเบาๆโดยไม่รบกวน แต่ทว่ารัศมีสีน้ำเงินสีทอง ปรากฏขึ้นรอบตัวเขาคล้ายกับประตูแสง เขาก้าวข้ามประตูแสงราวกับว่า เขากำลังเดินทางข้ามพันปี ในวินาทีต่อมา เมฆก็หายไป ท่านพ่อท่านโกงคำพูดหลุดออกมาจากริมฝีปากของถังโอเรน เขาเห็นว่าพ่อของเขากำลังใช้ความสามารถที่เขามีหลังจากที่บรรลุความเป็นพระเจ้า ความสามารถที่เขาใช้นั้นมีความสามารถเหนือมนุษย์เห็นได้ชัดว่ามันเป็นทักษะระดับเทพ ถังซานยิ้มกว้าง หอกมังกรทองฉายรัศมีสีทอง ซึ่งมุ่งตรงไปยังถังเหรน มันคือพายุไร้ขอบเขตในทางกลับกัน ครั้งนี้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง รัศมีนั้นแข็งมาก จนรู้สึกราวกับว่ามีกฎของธรรมชาติ และกฎของจักรวาลในชั่วพริบตาต่อมา รัศมีก็ปกคลุมเขาถังเหรินปลดปล่อยพายุไร้ขอบเขตด้วยตีศูนย์เทพสมุทรโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ทักษะพายุไร้ขอบเขตแตกต่างจากอาวุธระดับเทพในมือของเขา รัศมีสีทองปรากฏเป็นวัตถุแข็ง โดยมีทะเลเป็นรากฐาน ราวกับว่ามันถูกหลอมรวมควบแน่น และเปลี่ยนแปลงจากพลังของแม่น้ำสามสายและทะเลทั้งสี่ มีเสียงดังเกิดขึ้น รัศมีชนกันและหายไป แต่ทว่าความกว้างใหญ่ของจักรวาลไม่สามารถหยุดทะเลได้ นั่นคือทะเลจักรวาล ถังเหรินโพร่งออกมา ในช่วงเวลาต่อมาเขาก็ถูกรัศมีและตีศูนย์ของเทพสมุทรจับไว้อย่างแน่นหนา ความสดใสหายไปถังซานเข้ามาหาลูกชายของเขาและรับตีศูนย์เทพสมุทรไว้ในมือลูกชายของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเมื่อเห็นท่าทางโกรธเกรี้ยวของถังโอเหรน เจ้าคิดว่าข้าโกงงั้นเหรอ ใช่ ถังโอเหรนมีท่าทางดื้อรั้นในตัวเขา ถังซานยิ้มและพูดว่า นี่คือการกดขี่ของความเป็นพระเจ้า เจ้าต้องสัมผัสมัน เพราะเจ้าอาจเผชิญกับความรู้สึกดังกล่าวไม่นานหลังจากนี้ รั้งมันไว้ด้วยความกล้าหาญลูกชายของข้า ถังโอเหรนตกตะลึงไปครู่หนึ่งหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็มีความรู้สึกสลดใจอย่างหนักทั่วทั้งร่างกาย ท่านพ่อเรามาสู้ต่อ มันบีบหัวใจสำหรับเขา การจ้องมองของพ่อของเขาอ่อนโยน เขาเฝ้าดูถังเหรินอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาที่พวกเขาต่อสู้กันเอง ดูเหมือนว่าพ่อของเขากำลังพยายามหลอมรวมเงาของถังเหรินเข้ากับหัวใจของเขา ถังเหรินรู้สึกถึงความรักที่บิดามีต่อเขาซึ่งมั่นคงดังภูเขา แม้ว่าเขาจะอยู่ในที่ที่ห่างไกล แต่พ่อของเขาก็ทุ่มเทความพยายามทั้งหมดของเขา เพื่อทำให้ถังเหรินมีพลังมากขึ้น เพื่อที่เขาจะได้ปกป้องตัวเอง พ่อของเขาเลือกที่จะทิ้งตีศูนย์เทพสมุทรไว้เบื้องหลังภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ และจะอยู่เคียงข้างเขาเพื่อปกป้องเขา บางทีเขาอาจจะจากไปจริงๆในครั้งนี้ ถ้าถังเหรินหาพวกเขาไม่พบ เขาอาจจะไม่ได้พบพ่อของเขาอีกเลย ถังซานยิ้มและพูดว่า เราจะได้พบกันใหม่เร็วๆนี้ ลูกชายเชื่อข้า เราจะกลับมาหาเจ้าอีกแน่นอน ครอบครัวของเราจะกลับมารวมกันอีกครั้งอย่างแน่นอน ข้าจะไม่บงการชีวิตเจ้า ถ้าข้าเลือกได้ ข้าจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อปกป้องกิเลนตัวน้อยของข้า ตอนนี้เจ้าโตแล้ว เจ้าควรเดินตามทางที่เจ้าเห็นว่าเหมาะสม จำคำพูดก่อนหน้านี้ของข้าด้วย ณ จุดนี้ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆ เขาแทงตีศูนย์เทพสมุทรและหอกมังกรทองลงไปที่พื้นพร้อมกันจากนั้น เขาก็ก้าวไปข้างหน้าได้กอดถังโอเรน ถังโอเรนไม่สามารถรู้สึกถึงร่างกายของพ่อได้ เพราะพ่อของเขาเป็นเพียงภาพลวงตา ถึงกระนั้นในขณะนี้หัวใจของเขากลับอบอุ่นด้วยความรู้สึกหวานอมขมกลืน ท่านพ่อ เงาของเขาค่อยๆหายไปถังโอเรนดูเหมือนจะมองเห็นผมสีฟ้าของพ่อและสัมผัสได้ถึงรัศมีของเขา คำพูดที่ไหลลงมาบนใบหน้าของเขาคล้ายกับน้ำพุที่ไหลล้นในขณะที่เขากอดเงาของพ่อที่ซีดจาง การทดสอบครั้งที่ 8 ของเทพสมุทร การต่อสู้ระหว่างพ่อกับลูกจบลงแล้ว เริ่มการทดสอบเทพสมุทรครั้งที่ 9 ดึงตีศูนย์เทพสมุทรออกมา รัศมีของพายุที่ไม่แน่นอนหายไปอย่างเงียบๆ หอกมังกรทองกลายเป็นลำแสงที่หลอมรวมเข้าที่หน้าผากของถังโอเหลนก่อนที่จะหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงตีศูนย์เทพสมุทรขนาดมหึมาต่อหน้าเขา ในขณะนี้มันเป็นแสงจางๆและแทงลงไปที่พื้นอย่างแน่นหนา ถังหลินสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่และรวมเป็นหนึ่งเดียวกับทะเลเหมือนเมื่อก่อน เขาก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวและกำด้ามตีศูนย์ของเทพสมุทรไว้แน่น น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาของเขาถังเหลินตะโกนสุดเสียง ท่านพ่อท่านแม่ ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ในอีกด้านหนึ่งมีเสียงระเบิดดังขึ้น ร่างของอู่จางคงเหวี่ยงขึ้นไปในอากาศอย่างรุนแรงเป็นระยะทางไม่กี่ร้อยเมตรก่อนที่เขาจะกระแทกเข้ากับโขดหินที่ด้านข้างของภูเขา รัศมีเย็นเยือกไหลออกมาจากเขาและแช่แข็งสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกที่พุ่งเข้ามาหาเขา เขาแทบจะไม่ได้รับบาดเจ็บ เขามีชุดเกราะต่อสู้ระดับ4คำเพื่อป้องกันตัวเอง เขาแทบจะไม่ได้รับบาดเจ็บ เขามีชุดเกราะต่อสู้ระดับ4คำเพื่อป้องกันตัวเอง เขาเด้งตัวขึ้นยืนตรงทันที แต่ทว่าเขาดูเคร่งขรึมภายใต้หน้ากากของเขา ในพื้นที่ใกล้เคียง มังกรวิญญาณแห่งห้วงลึกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามยังคงยืนหยัดต่อสู้ เป็นเวลานานแล้วที่พวกเขาปิดล้อมมังกรวิญญาณแห่งห้วงลึกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามหากมังกรแห่งห้วงลึกทั้งสามถูกประเมินในแง่ของวิญญาจารย์ พวกเขาจะถูกพิจารณาว่าเป็นวิญญาจารย์ประเภทควบคุมที่ทรงพลังที่สุดในโลกปัจจุบันอย่างแน่นอน แท้จริงแล้วพวกเขาเป็นวิญญาจารย์ประเภทควบคุม ส่วนที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับพวกเขาคือความสามารถในการควบคุมที่น่าเกรงขาม ค้างคาวสี่กรงเล็บธรรมดาสามารถกลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังพอๆกับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทันที หลังจากถูกพ่นด้วยหมอกที่ไร้เทียมทานของมังกรวิญญาณแห่งห้วงลึก ทักษะความสามารถการขยายจะยิ่งใหญ่กว่าสำหรับสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกที่ทรงพลังกว่าอู่จางคงถูกทำลายโดยเคียวปีศาจซึ่งได้รับการเสริมประสิทธิภาพด้วยหมอกที่ไม่อาจพิชิตได้ก่อนหน้านี้ อู่จางคงเทียบเท่ากับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเมื่อเขามีชุดเกราะต่อสู้ระดับ4คำเขาเป็นอัครพรหมยุทธ์อันดับ97แล้วแต่เขาก็ถูกทำลายด้วยการโจมตีเต็มกำลังของเคียวปีศาจในห้วงลึกใครจะจินตนาการได้ว่าทักษะความสามารถในการเพิ่มประสิทธิภาพของหมอกที่ไม่มีใครพิชิตนั้นน่ากลัวเพียงใด โชคดีที่กลุ่มคน10คนดึงความสนใจของมังกรวิญญาณแห่งห้วงฤกษ์ทั้งสามได้โดยไม่มุ่งความสนใจไปที่อื่นทั้งสองฝ่ายอยู่ในทางตันในปัจจุบัน ในขณะเดียวกันการมีส่วนร่วมของกองทัพสำนักถังช่วยป้องกันไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลงในสนามรบในที่สุดพวกมันก็หยุดสัตว์ประหลาดแห่งห้วงฤกษ์จากการลุกคืบออกไปด้านนอกความจริงแล้วพวกเขากำลังค้นหามังกรวิญญาณแห่งห้วงฤกษ์เพื่อสังหารแม้ว่าความสามารถส่วนบุคคลของมังกรแห่งห้วงฤกษ์จะทรงพลังแต่โดยรวมแล้วพวกมันก็ยังวัดไม่ได้ถึงหน่วยของสำนักถังพวกมันละทิ้งกองทหารแห่งห้วงฤกษ์และหนีไปในช่วงเวลาสำคัญ ขณะนี้สถานการณ์มีเสถียรภาพในที่สุดแนวป้องกันที่สองก็แข็งแกร่งขึ้นเมื่อการเสริมกำลังด้วยปืนใหญ่จากทะเลมาถึงแต่ทว่าความกังวลในใจของอู่จางคงเพิ่มมากขึ้นเมื่อประเมินสถานการณ์หากความสามารถในการควบคุมของมังกรแห่งห้วงฤกษ์ทั้งสามทรงพลังมากแล้วราชาวิญญาณล่ะ ราชาวิญญาณกำลังต่อสู้กับกูเย่นาในปัจจุบัน ความสามารถของเขาเหนือกว่ากูเย่นาจริงๆถึงกระนั้นเขาก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะควบคุมสนามรบในขณะที่เขาได้มอบความรับผิดชอบให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขามังกรวิญญาณแห่งห้วงฤกษ์ เขามีพื้นฐานการฝึกฝนพลังจิตวิญญาณในระดับต้นกำเนิดพระเจ้าถ้าเขาได้บัญชาการสนามรบบางทีสถานการณ์ตอนนี้อาจจะแตกต่างออกไปมากทีเดียว ที่สำคัญกว่านั้นถังหลินยังไม่กลับมาสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกกำลังทุกข์ทรมานจากการเสียชีวิตมากกว่าทหารของรัฐบาล การตายของทหารสหพันธรัฐจะส่งผลให้พลังชีวิตของเขาถูกดูดกลืนโดยสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกในทันทีในทางกลับกันพลังงานจากห้วงลึกของห้วงลึกที่ถูกสังหารจะถูกดูดกลับเข้าไปในมิติห้วงลึก เมื่อคนหนึ่งล้มอีกคนหนึ่งก็ลุกขึ้นในกรณีนี้กองทัพแห่งห้วงลึกมีสิ่งมีชีวิตมากมายมหาศาลแม้ว่าพวกเขาจะสามารถรักษาสถานการณ์ปัจจุบันไว้ได้ กองทหารของมนุษยชาติจะต้องทนทุกข์ทรมานจากพลังวิญญาณและความแข็งแกร่งทางร่างกายที่อ่อนแอลงในการสู้รบที่ยืดเยื้อ กองทหารของมนุษยชาติจะต้านทานพวกเขาได้อย่างไร ไม่ว่าในกรณีใด ความสามารถในการต่อสู้ของกองทัพสำนักถังก็ยังถูกจำกัดเช่นเดียวกับที่กูเยนาคาดไว้อู่จางคงหวังว่าถังหลินจะกลับมาในไม่ช้า แสงดาวที่พร่างพรายส่องท้องฟ้าได้ทำให้สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังจากห้วงลึกไม่สามารถเคลื่อนไหวได้รัศมีคมกริบของดาบระเบิดและฉีกสิ่งมีชีวิตออกเป็นชิ้นๆปัจจุบันซูเซียวหยานเป็นดาวที่สว่างที่สุดในสนามรบในฐานะวิญญาจารย์ประเภทการควบคุมที่ทรงพลังที่สุดการปรากฏตัวของเธอทำให้มังกรวิญญาณแห่งห้วงลึกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามถูกจำกัดอย่างมาก ไหล่ของมังกรวิญญาณแห่งห้วงลึกทางปีกซ้ายมีรอยขาดขนาดใหญ่ ดาบของเย่ชิงหรานถูกใช้ในขณะที่มันอยู่ภายใต้การควบคุมของซูเซียวหยาน ดังนั้นมังกรวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามจึงระมัดระวังอย่างมากยิ่งขึ้น บางครั้งพวกมันก็ปล่อยการโจมตีทางจิตวิญญาณ ซึ่งมีเป้าหมายไปที่ซูเซียวหยาน โซ่ตรวนแห่งดวงดาวเชื่อมโยงกับสัตว์ประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ทั้งหก พลังของจิตวิญญาณที่ใช้ร่วมกันระหว่างหกคนถูกใช้เพื่อต้านทานการโจมตีของมังกรวิญญาณแห่งห้วงลึกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามโซ่ตรวนดวงดาวไม่ได้เชื่อมโยงกับคนอื่นๆ เนื่องจากต้องมีความสอดคล้องกัน ระหว่างสมาชิกที่เชื่อมโยง สัตว์ประหลาดทั้งหกของโรงเรียนซือไหลเคอร์อยู่ด้วยกันมานานดังนั้น พวกเขาจึงเข้าใจกัน และทำงานเป็นทีมได้ดี ถ้ารวมคนอื่นๆเข้าไป มันจะสร้างปัญหาเท่านั้น นอกเหนือจากซูเซียวหยานแล้ว ดาวที่สว่างที่สุดอันดับสองก็คือพรหมยุทธเทพเจ้าดาบ ดาบสังหารมังกรในมือของเขา เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดสิ่งใดก็ตาม ที่ข้ามผ่านอดีตจะถูกสังหาร แทบไม่มีสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกใดที่สามารถต้านทานมันได้ ดาบสังหารมังกรแสดงรัศมีของอาวุธระดับเทพ หลังจากที่หอกมังกรทอง เสริมพลังให้มันซือหมาจินฉี ไม่มีโอกาสมากนักในการสู้รบในวันปกติ เพราะเขามักจะอยู่กับถังโอเหรน ในทางกลับกันความแข็งแกร่งของอารูเหิงก็ส่องสว่างตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาร่วมมือกันต่อสู้กับเทพสงครามและหอจิตวิญญาณ ความจริงแล้ว ดาบพลังของเผ่ามังกรซือหมาจินฉี ที่อยู่กับถังโอเหรนมีความเร็วในการฝึกฝนที่เร็วผิดปกติ เนื่องจากผลของรัศมีของราชามังกรทอง ที่ปล่อยออกมาจากถังโอเหรนเข้ากันได้อย่างยอดเยี่ยม กับดาบพลังของกลุ่มมังกร ซือหมาจินฉีและหยวนเอินเย่ฮุยปัดเป่าสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกอันทรงพลัง เหมือนกับกระแสน้ำที่ซัดเข้าหาพวกเขา หากไม่ได้รับการปกป้องจากหมอกของมังกรแห่งห้วงลึกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสาม สิ่งมีชีวิตในห้วงลึกบนภูเขา คงถูกพวกเขาฆ่าตาย ในทางกลับกัน สิ่งมีชีวิตในห้วงลึกที่แนวป้องกันที่สามไม่สามารถรุกคืบได้อีกต่อไป เพราะกองกำลังหลักที่ตำแหน่งนั้น ถูกขัดขวางโดยนักสู้จากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ พวกเขาทั้งหมดถูกสังหารโดยการโจมตีของเครื่องบินอินฟราโซนิก และแนวป้องกันที่ 3 ก็เสถียรแล้ว ด้วยกองกำลังทางอากาศที่คุ้มกันพวกเขา เครื่องบินอินฟราโซนิกกำลังกวาดล้างสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกที่กระจัดกระจายที่สามารถข้ามแนวป้องกันที่ 2 ไปได้จากนั้น เครื่องบินก็จะเคลื่อนตัวเข้าด้านใน ราชาวิญญาณตบไปที่อากาศ ท่าทางดังกล่าวทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และระเบิดพลังงานทางธาตุที่กูเย่นาโจมตีใส่เขากูเย่นา สามารถเห็นการสั่นไหวอย่างฉับพลันในดวงตาของราชาวิญญาณได้อย่างชัดเจน มันเป็นแสงสีแดงเลือด พลังจิตวิญญาณอันเหลือเชื่อของเขาถูกปลดปล่อยออกมาชั่วขณะหนึ่ง ก่อนที่เขาจะดึงมันกลับอย่างรวดเร็ว เขากำลังทำอะไร ความคิดหนึ่งเข้ามาในหัวของเธอ ในช่วงเวลาถัดมา ร่างที่ซ่อนอยู่ก็โผล่ออกมาจากเงามืด พวกมันคือมังกรวิญญาณแห่งห้วงลึก เกล็ดที่ปกคลุมพวกมันแตกต่างจากเมื่อก่อน ร่างกายของพวกมันมีสีแดงสดราวกับเลือด มังกรแห่งห้วงลึกกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว พวกมันอ้าปากกว้างและเปล่งแสงสีแดงออกมา ดังนั้นเผ่ามังกรแห่งห้วงลึกยังมีเล่ห์เหลี่ยมนี้อยู่หรือไม่ แม้ว่าผู้มีพลังอำนาจทั้งหมดของมนุษยชาติในการต่อสู้จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่พวกมันรู้สึกแน่นหน้าอกทันทีที่เห็นสิ่งมีชีวิตพ่นแสงสีแดงออกมา เนื่องจากมังกรวิญญาณแห่งห้วงลึกมุ่งโจมตีไปที่เครื่องบินรบบนท้องฟ้าอย่างแม่นยำ นักสู้รีบเปิดเกราะป้องกัน พวกเขาเตรียมอาวุธครบมือเพื่อพยายามขัดขวางสัญญาณไฟสีแดง แต่ทว่าลำแสงวิญญาณและโล่ป้องกันวิญญาณทั้งหมดนั้นไร้ประโยชน์ เมื่อสัมผัสกับแสงสีแดง มันพุ่งตรงผ่านโล่และตกลงบนเครื่องบินวิญญาณ มันทำให้เครื่องบินเสียด้วยสีแดง เครื่องบินรบมากกว่า 50 ลำกลายเป็นสีแดง แต่พวกมันยังคงอยู่ในอากาศไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกในความเป็นจริง แม้แต่เกราะป้องกันก็ยังคงไม่บุบสลาย จุดประสงค์ของแสงไฟสีแดงนี้คืออะไร ความไม่แน่นอนยังคงอยู่ในใจของทุกคน เมื่อพวกเขาเริ่มต้นที่เครื่องบินรบในท้องฟ้า ความเร็วและการหลบหลีกของพวกเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงและพวกเขาก็ไม่ผิดพลาดเช่นกัน ในขณะนั้นร่างขนาดมหึมาพุ่งขึ้นไปในอากาศจากห้วงลึกอย่างรวดเร็ว พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดแต่ละตัวมีความยาวประมาณ 30 เมตร ดูเหมือนว่าพวกมันจะเล็กกว่ามังกรวิญญาณแห่งห้วงลึกเล็กน้อย และมีปีกคู่ใหญ่ที่หลัง ซึ่งดูค่อนข้างคล้ายกับค้างคาว พวกมันมีรูปร่างที่ดุร้าย และทั้งตัวของพวกมันมีสีทองอร่าม ร่างกายที่ผิดปกติอย่างมากของพวกมันดูคล้ายกับมนุษย์เล็กน้อย แต่ในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ละตัวมีสี่ขาและสองหัว ข้อต่อทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยหนามกระดูก ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นสิ่งมีชีวิตจากห้วงลึกสายพันธุ์ใหม่ แม้แต่กองทัพเทพโลหิตก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อน ยิ่งกว่านั้น จากห้วงลึก 108 ชั้น พวกมันมาจากด้านบนอย่างแน่นอน สิ่งมีชีวิตในห้วงลึกไม่กี่ร้อยตัวบินออกไป มุ่งตรงไปยังกองกำลังทางอากาศของมนุษยชาติ พวกมันบินเร็วมาก ราวกับสายน้ำสีทองที่พร่างพราว เครื่องบินอินฟราโซนิกหันอาวุธไปที่การตั้งค่าสูงสุดและปล่อยคลื่นอินฟราโซนิกที่รุนแรงบนท้องฟ้า แต่ทว่าทีละลำ เครื่องบินรบที่ถูกแสงสีแดงก่อนหน้านี้ระเบิดทันทีที่คลื่นอินฟราโซนิกถูกปล่อยออกมา พวกมันกลายเป็นลูกไฟบนท้องฟ้า เกิดอะไรขึ้น การก่อตัวของเครื่องบินขับไล่วิญญาณนั้น กระจุกตัวอยู่รอบๆเครื่องบินที่มีคลื่นความถี่วิทยุเพื่อปกป้องพวกมัน เมื่อเครื่องบินที่ถูกสัมผัสด้วยแสงสีแดงระเบิด เครื่องบินขับไล่วิญญาณลำอื่นบางลำก็ติดอยู่ในแรงระเบิด ท้องฟ้าเต็มไปด้วยลูกไฟจำนวนมากในคราวเดียว1 ใน 3ของเครื่องบินหายไปในทันที อะไรนะ อะไรคือแสงสีแดงที่พ่นออกมา โดยมังกรวิญญาณแห่งห้วงลึก สิ่งมีชีวิตในห้วงลึกรู้ว่ามันคือแสงแห่งความอ่อนแอ ชื่อฟังดูเรียบง่าย แต่เป็นหนึ่งในกลอุบายที่น่ากลัวที่สุดของมังกรวิญญาณแห่งห้วงลึก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือวัตถุ พลังชีวิตของตัวตนจะลดลงอย่างทวีคูณทันที เมื่อโดนแสงแห่งความอ่อนแอ กล่าวอีกนัยหนึ่ง เครื่องบินขับไล่เหล่านั้นดูเหมือนจะไม่เป็นไร แต่ในความเป็นจริง โลหะของพวกมันกำลังอ่อนลงอย่างรวดเร็ว เครื่องบินถูกทำให้เปราะบางมาก เมื่อเครื่องบินอินฟราโซนิกปล่อยคลื่นออกมาอีกครั้ง เครื่องบินรบวิญญาณก็เริ่มสั่นเล็กน้อย แม้ว่าพวกมันจะไม่ได้รับผลกระทบก็ตาม แรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยนี้มากเกินกว่าที่ลำตัวที่เปราะบางใหม่ของพวกมันจะรับไหว และนั่นทำให้เกิดการระเบิดขึ้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ